เดี๋ยวนะถ้าแม่จีบพอถ้าผอจีบแม่แม่จะเปิดใจไหมให้ผอจีบแม่ก่อนผอไม่เคยจีบแม่แม่เตาะทุกวันผอไม่จีบแม่ แม่พักโรงแรมเอ่อเลออะไรนะเลอโขงไหมเลอโขงใช่ไหม อ่อนอ้วนคงแต่ แอนดูคุณนายว่าอีสาน ว่าอีสานว่าเปลี่ยนไหมฝึกฝึกฝึก เพราะว่าเราจะมีผู้บ่าวอีสานเราต้องฝึกอีสานเนาะแมนบอแมนบอสู เทไปเลย เราเราจะมีผู้บ่าวอีสานเราต้องฝึกอีสานเนาะแมนบอ น้ำหยดลงหินหินไม่ก่อยไง น้ำหดลงหด เดี๋ยวนะน้ำหยดลงหินทุกวันหินไม่ก่อยนะคะหินยิ่งแข็งขึ้นนะคะ หินบกก่อยไหม เราก็อยากหยดแล้วหินก่อยไงหินไม่ก่อยหินก็แข็งขึ้นแข็งขึ้นหินก็สร้างกำแพงขึ้นมา หินบอกว่าหินเจ็บไม่เยอะ ยังไม่พร้อมที่จะมีใครเข้าใจไหม คุณต้องสารฉันก่อนลิมลิมพันไหม พอไม่กล้าหรือเปล่าแม่กลัวหน้าแตกกลัวแม่ไม่รับรักถ้าพอแป๊บนึงนะ สั่งทุกวันแทบไม่ทันเห็นไลฟ์ด้วยกันตอนสั่งก็สั่งไลฟ์แม่ไม่มีเธอไม่สั่งอาจต้องใช้เวลาน่ารักเหมือนในละครคุณหนูไฮโซกับคุณหนุ่มบ้านนะ เดี๋ยวนะ คุณหนูไฮโซกับผอบ้านนาแฮชแท็กนี้นะคะ คุณหนูไฮโซกับ ผอบ้านนาถูกป่ะผอบอกยังเข็ด เนี่ยเนี่ยก็ไม่ให้กำลังใจกันแบบเนี้ยอยู่ก็เป็นคนแบบเนี้ยอยู่ก็ไม่ให้กำลังใจคนที่จะจีบผอไอ้ก็จีบผออยู่อยู่กันเนี่ยเห็นไหมดับฝันดับมั่นไอเนี่ยแล้วไอจะมีกำลังใจที่ไหนจะจีบผอ อยู่ก็เป็นคนแบบนี้เนี่ยทุกคนต้องไปลุมสาบเอ็กเขานี้เลยเนี่ยเขาก็พูดอย่างเงี้ยแล้วผอจะกล้าใกล้แม่หรือเปล่าถูกปะล่ะ เนี่ยก็เป็นคนแบบนี้อยู่ก็เป็นคนแบบนี้ อยู่ต้องบอกสิแม่นิกกี้ดีแม่นิกกี้น่ารักแม่นิกกี้พร้อม support ใช่ไหมล่ะอยู่สกัดดาวรุ่งผอก็ไม่กล้าใกล้แม่ ถูกไหมสายไฮโซกับผู้บ่าผอพ่อเนี่ยถูกต้อง นะคะเนี่ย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 แคนอแคนอเนี่ยอีนี่บล็อกได้ไหม บล็อกได้ไหมมันไม่สนับสนุนเลยมันตัดพ้อหมดเลยบอกว่าไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ยแม่บอกผอว่ารักว่าแม่รักเขาแม่บอกทุกวันนะคะแม่บอกผ่านโซเชียล ฝากทุกคนไปกระซิบบอก สู นะคะมาดูเยอะแยะไม่มีใครกดออเดอร์ให้แม่เลยตือเท่านั้นแม่ตือเนี่ยเธอฉันหนีตามผู้ว่าจากกรุงเทพมาเขมราชฉันลงทุนนะซื้ออุบลกีฬาเลี้ยงอาหารกลางวันเลี้ยงไอศครีม จ้างเขาไลฟ์สดนะคะล่อเขาล่อซื้อเขาด้วยเงินหนึ่งแสนเมื่อวานที่ไปหาพรีเซนเตอร์มิสเตอร์ให้เขาไม่พูดสักคำว่าเขาจะจีบฉัน ฉันอายตอนนี้เธอเธอจิ้นพวกเธอจิ้นแต่เขาไม่จีบฉัน เธอเข้าใจไหมเขาไม่จีบฉัน เธอต้องไปบอกให้เขาจีบฉันก่อน ทุกคนเขาไม่จีบฉันเขาเรียกฉันคุณนายแต่เขาไม่เคยจีบฉัน ผู้บ่าวซื่อๆคุณหนูไฮโซพร้อมรับรักนะคะแต่ผู้บ่าวผอต้องจีบฉันด้วย ถูกไหมล่ะ ถูกไหมผู้บ่าวไม่กล้าจีบไง ตอนนี้ท่านผอท่านผอไม่จีบค่ะท่านผอบอกว่า โทรหาผอหน่อยผอหลับไปแล้วนะคะทุกคน รอบอกรักวันที่สิบสี่เหรอ ก็แค่บอกบอกว่าไม่ได้ชอบกุหลาบแดงค่ะชอบกุหลาบสีขาวชอบลิลลี่สีขาวชอบทิวลิปสีขาวแค่พูดแค่นี้เองเราไม่ได้พูดอะไรเยอะเราแค่รู้สึกแบบว่าถ้ากุหลาบแดงอาจจะยังนะอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า <laughs> เราชอบกุหลาบสีขาวลิลลี่อะไรเงี้ยกับทิวลิปอะไรเงี้ยเผื่อเขาได้ยินถูกปะ ถูกปะ เออเผื่อเขาได้ยินทุกคน ถูกไหมล่ะ มาแต่เซลแต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดิฉันขอแค่สิบออเดอร์นะคะ ตอนนี้แปดออเดอร์ชาติที่แล้วทุกวันนี้ยังไม่มีขยับอีกสองออเดอร์เลยทุกคน นะคะส่งออเดอร์ของดิฉันไปไหนคะกรุณายืนยันออเดอร์ด้วยค่ะคุณนะคะอีกสิบนาทีฉันลงไลฟ์ได้ไม่ได้ฉันลงไลฟ์นะคะพวกคุณแต่ถ้าถ้าได้ดิฉันอยู่ต่อถึงตีหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้ดิฉันลงไลฟ์อีกสิบนาทีเลย คุณไม่ต้องอยากรู้อะไรฉันจะไม่เล่านะคะจริงโกกิอยากได้สิบเมื่อกี้คุณคุณให้แม่ชอบพอไหมก็ชอบอยู่นะก็น่ารักอยู่ สมยูริสมยูริแล้วก็สมยูรินะคะ เออ เออถูกปะล่ะ อย่าไปบอกเขานะทุกคนเงียบๆไว้ทุกคน ไอเราเป็นผู้หญิงเดี๋ยวมันจะแบบเสียไงเราต้องเล่นตัวไว้ เออท่านผออยากจีบแต่กลัวแม่ไม่ชอบจริงกลัวหน้าแตกทำไมหนูชอบอยากให้เป็นจริง เราก็ชอบเขาอยู่ นะคะ คุณหนูไฮโซต้องเปลี่ยนเป็นสไตล์ใส่เสื้อปุ๋ย <laughs> เดี๋ยว เสื้อปุ๋ยก็มาเหรอ ให้แม่ใส่เสื้อปุ๋ยเหรอ จริงเหรอเสื้อปุ๋ยเลยเหรอ เสื้อปุ๋ยอาจจะยังนะ ตัวจริงผอเหรอตัวจริงน่ารักนะคะน่ารักแล้วหน้าไม่มีฝ้าไม่มีอะไรแล้วเพราะผิวดีแล้วเพราะว่าแม่ให้ทาสมยูริเนี่ยมาหลายวันแล้วหน้าดี ดีนะคะตัวจริงนะคะแบบ อันนี้มาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหล ค่ะ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวลดเสียงค่ะ เดี๋ยวนะเขาบอกว่าดิฉันเสียงดังนะคะทุกคน เขาบอกว่าดิฉันเสียงดังดิฉันต้องลดเสียงลงหน่อยเขาจะนอนนะคะ เออทุกคนต้องช่วยเงียบๆสั่งไปแล้วค่ะรอรอของทานะคะบอกว่าดิฉันเสียงดัง ทุกคนเสียงดัง เออพลังด้อมต้องไปบอกผอให้มาจีบแม่จริง ทุกคนเขาบอกว่าดิฉันเสียงดังเออเสียงดังก็ได้ ประเด็นคือห้องไม่เก็บเสียงหรอ ห้องไม่เก็บเสียงหรอหรือว่ายังไง ห้องไม่เก็บเสียงหรอหรือว่ายังไง ใช่ไหม ห้องเก็บเสียงไหม <laughs> ห้องเก็บเสียงไหมอ่ะ เออ ตั้งแต่มีผอหนึ่งอาทิตย์สั่งไปสี่กระปุกสี่กระปุกเลยเหรอ จริงเหรอ ราคาเท่าไหร่เนี่ยไม่เก็บเสียง ราคาห้องนี้เหรอเมื่อวานพักห้องพันห้าเลยวันนี้พักห้องพันหนึ่ง ลืมตัวไงผอนอนข้าง นอนข้างเหรอผอนอนบ้านค่ะผอนอนบ้านห้องไม่เก็บเสียง นะคะทุกคนห้องไม่เก็บเสียงนิดนึงนะคะ คือต่างจังหวัดนะคะน่าเชิญผผอไม่ได้ค่ะผอต้องเฝ้าโรงเรียนผอมีเฝ้าเฝ้าโรงเรียนนะคะผอมีกิจกรรมพรุ่งนี้เช้า ต้องเฝ้าโรงเรียนนะผอเหนื่อยเหนื่อยนะคะทุกคนเฝ้าโรงเรียน นะคะทุกคนช่วยกดตะกร้าด้วยเลยสปอนเซอร์นะคะ ช่วยกดตะกร้าด้วยนะคะและสปอนเซอร์ช่วยกดด้วยนะคะห้องไม่เก็บเสียง ทุกคนช่วยกด เสียงมันดังไม่ได้ต้องค่อยๆเสียงได้ยินไหม นะคะ ปกติเรา ห้องไม่เก็บเสียงใช่ ต้องไปนอนกันเลยสิบสามโมง จริงสิบสามโมงสิบสามโมงน้ำใช่ไหมล่ะต้องไปนอนโรงน้ำใช่ไหมล่ะ เก็บใจจริงๆนะคะทุกคน ไปเลยช่วยกดด้วย ด้วย เดี๋ยวคืนนี้ไปนอนโรงเรียน นอนไม่ได้กับโรงเรียนจากนี่ห่างกันกิโลหนึ่งเอ้ยชั่วโมงหนึ่งคุณหนูไฮโซคน คนสวยมากเป็นจริงระดับ คิดยังไงก็ไม่เออจริง จริงคนข้างๆอาจจะเรื่องเยอะก็ได้เธอ ใครยังไม่สั่งสั่งเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะนางฟ้าบอกช่วยกดหน่อยสงสารเลยสงสารแม่เสียงเบาแบบจังเลยเอ็นดูใช่ทุกคนช่วยกดหน่อย ช่วยกดจริงๆนะคะ ตะกร้าไม่ขึ้นเลย นะคะช่วยกดหน่อยกดแล้วจะนอนได้ด้วยนะคะ รีสอร์ทเป็นหลังหรอ กล้องผอชัดไหม วันนี้กล้องผอที่ชัดอ่ะเป็นกล้องทีมงานไม่ใช่กล้องผอ เออไปนอนโรงเรียนไม่ได้ค่ะไกลนะสั่งแล้วกวนสั่งและยืนยันออเดอร์ให้นิกกี้ด้วยนะคะทุกคน สั่งและยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะ เอ๊ะขาดส่งออเดอร์เองเนี่ย ส่งออเดอร์สุดท้ายแหม โอ้ย ทุกคน ส่งออเดอร์สุดท้ายได้ไหมคะ ส่งออเดอร์สุดท้ายได้ไหม โรงแรมก็แค่ปากซอยมันปากซอยบ่ได้ปากซอยใด เอออืมปุ้มปุ้ยบอกว่าผู้จัดที่บอกกดเลยแม่คุณนายไปนอนที่โรงเรียนเลยนะครับ คุณนายไปนอนโรงเรียนไม่ได้คุณนายไม่มีรถ คุณนายจะขี่ควายไปก็ไม่ได้แต่นั้นไม่มีควายเดินไปก็ไม่ได้ค่ะปวดขา เนาะเออพอมารับก็ได้พอหลับแล้วนะคะแล้วก็ ไกลนะคะจากนี่ไปสามสิบกิโลสู เออ ว้ายลูบี้ลูดากมาค่ะ อันนี้ลูบี้ตัวจริงหรือลูดากคะ อันนี้ลูบี้หรือดูดากคะมาเนี่ย สั่งแล้วยืนยันออเดอร์ด้วยค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยสูได้สิบออเดอร์แล้ว นะคะสิบออเดอร์แล้ว เดี๋ยวผิดผีคนอีสานเราเป็นหญิงค่ะแม่นี่อุ้ยจริงเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะเธอเธอให้ฉันไปนอนที่โรงเรียน สวัสดีคุณป้าอ่ะ อีเอ็กมึงขึ้นมา อีเอ็กมึงขึ้นมา อีเอ็ก เอ็กมึงขึ้นมา เราเป็นผู้หญิงเราต้องมีภาพลักษณ์ เราต้องมีภาพพจน์ เราจะหนีตามผู้ชายไม่ได้ แค่นี้ภาพลักษณ์เราก็ไม่เหลือแล้วเธอเชื่อฉัน ถูกไหม เอออีกสามนาทีลงนะคะแม่ใครแต่งหน้าให้แม่ครับ แต่งเองสิคนเก่งแบบนี้เก่งเองสวยไหมล่ะ แต่งเองวันนี้ ทำไมหรอ